สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายเปิ้ลสเปน Channel นะคะมื้อนี้สิมาเฮ็ด paella นะคะเนาะ paella มาอยู่สเปนบ่ใครได้เฮ็ดมาเฮ็ดอยู่อังกฤษนะคะดูเครื่องประกอบของเขาหลายอย่างนะคะเด้ออันแรกมีกระเทียมนะคะ หอมพริกหวานมะเขือเทศเขือเทศเฮาแล้วก็มีไก่ อันนี้มื้อนี้เฮ็ดไก่แล้วก็มีไส้กรอกของสเปนนะคะ chorizo แล้วก็จะมีถั่วพีอันนี้เป็นหญ้าอีหยังบ้านเฮาเอิ้นนะหญ้าแพงๆค่ะเฮ็ดเป็นสีเหลืองอะ saffron นะคะเขาเรียกภาษาอังกฤษรู้สึกจะเรียกซัฟ saffron อะไรนี่แหละ ถ้าพูดไม่ถูกก็ขอโทษขออภัยนะคะ saffron แล้วก็จะมีปาปริก้านะคะที่ smoke แล้ว ก็ใช้โอ้ย olive oil นะคะ olive oil ค่ะ เดี๋ยวจะมาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดเฮ็ดครั้งแรกได้ยายเปิ้ลแล้วก็อันนี้ตบท้ายนะคะ เป็นเอ่ออหย่างเนาะเดี๋ยวเด้อ this parsley นะคะ แทน parsley
Oh yeah, parsley.
yeah parsley โอเคนะคะ น้ำซุปค่ะ น้ำซุปไก่นะคะ น้ำซุปไก่เฮาจ้าเดี๋ยวเราจังเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดสวัสดีค่ะพ้อยายเปิ้ลคือเก่านะคะเฮาใส่น้ำมัน oil น้ำมัน oil olive oil นะคะ olive oil ลงไปนะคะเฮ็ดครั้งแรก paella paella นะคะ รอให้กระทะฮ้อนกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมให้หอมๆกันนะคะพี่น้องเจ้าค่ะ paella นะคะท่านคนมักก็คือมักกันนะคะมันก็มีข้าวคือบ้านเฮาค่ะ อาหารอาหารขึ้นชื่อของของสเปนค่ะ อืมใส่น้ำมันธรรมดาก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้คือเอาน้ำ olive oil มาเฮ็ดตามที่สเปนเนาะค่ะเนาะค่ะรอให้กระเทียมมันสุกหอมก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่อะไรต่ออีกนะคะ พอกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่หอมนะคะ หอมหัวใหญ่เฮานี่แหละค่ะฝานน้อยๆคั่วให้หอมหอมก่อนนะคะเนาะ มันเก็บหวานออกมาจากเครื่องเทศนี่แหละค่ะ จริงๆแล้วเขานิยมใส่ซีฟู้ดกันเนาะค่ะเนาะเป็นพวกปลาหมึกพวกกุ้ง แต่ว่าก็ได้ทุกเนื้อที่เฮามักนะคะเนาะแต่ว่าอันนี้แม่ย่ากับปู่บ่ใคร ต้องเพิ่นเฒ่าแล้วเฮาต้องเฮ็ดให้เพิ่นกินแบบง่ายๆซีฟู้ดเนี่ยผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็อาจคนก็สิแพ้ง่ายเนาะค่ะเนาะ คั่วให้มันหอมจั่งซี้ล่ะค่ะ จริงๆแล้วเฮ็ดบ่ยากดอกค่ะเฮาดัดแปลงได้ค่ะบ่จำเป็นต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะธัญญาอันนี้มันแพงเนี่ยแพงอีหลีค่ะพี่น้องเจ้าขานี่นี่นี่ท่อนี่ล่ะนี่ ท่อนี่เอง saffron saffron หญ้าอิหยังบ้านเฮาก็เอิ้นนี่หญ้าที่มันสิออกสีเหลืองๆแพงแพง saffron อืม What you call that grass called saffron ฮะ saffron saffron เรียกไม่ถูก saffron เรียกว่าถูกหรอกค่ะรู้แต่ว่าเดี๋ยวหญ้าชนิดหนึ่งก็แพงแพง มันจะออกสีเหลืองหอมนะคะเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ทางสเปนทางยุโรปเขามักใส่กันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปอีกนะคะพริกหวานแดงเหลืองอหย่างกับสีเขียวก็ใส่ได้นะคะเนาะ กระทะไข่จะบ่น้อยไปบ่พี่น้อง สีสวยล่ะค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ก็คั่วไปนะคะเนาะคั่วไปให้มันหอม หวานออกจากผักนี่แหละค่ะบ่ใส่ใส่น้ำตรงน้ำตาลเด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็สิใส่มะเขือเทศลงไปนำนะคะเนาะ จ้าแล้วก็เฮาก็ใส่มะเขือเทศนะคะเนาะมะเขือเคี่ยมะเขือเทศนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง ผัดเครื่องให้มันหอมแล้วเราจั่งใส่ไก่ลงไปนะคะบางคนก็ผัดไก่ก่อนก็ได้นะคะเนาะแล้วแต่เรา สงสัยสิได้ล้นกระทะค่ะต้องได้ตักออกนะคะพี่น้องเจ้าค่ะ แล้วก็จะมีถั่วพลีลงไปนำนะคะเนาะ สลิโซหรือไส้กรอกของสเปนนะคะเนาะ มื้อนี้เป็นไก่หน้าอกไก่ค่ะ แต่มันค่อยกินค่อยสิใส่ มันเอเอเอ หมูสามชั้นนำพี่น้องเจ้าค่ะ เอาเอาข้าวหยังเฮ็ดก็ได้แล้วค่ะบ่จำเป็นต้องข้าวสเปนข้าวหอมมะลิเฮานี่ก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วสูตรมันก็ต้องเอาข้าวสเปนนะคะแต่ว่ายายเปิ้ลบ่เอาข้าวสเปนนะคะ เอาข้าวของอเมริกาเอาก็ได้ค่ะ ลองการไว้อย่างนั้นนะ หอมหอมพี่น้องเจ้าค่ะ หอมเลิศเลิศเลิศ แล้วค่ะก็สิใส่ไก่ลงไปนะคะก่อนใส่ไก่ก็สิใส่น้ำมันอีกจักหน่อยนะคะเนาะ น้ำมันหยังก็ได้นะคะเด้อบ่จำเป็นต้องน้ำมัน olive oil นะคะเนาะ นี่ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ จริงๆแล้วก็ต้องคั่วไก่ก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ คั่วเครื่องมันหอม มารอตอนไก่มันสุกก่อนนะคะเนาะจะมาเบิ่งกันใหม่ โอ๊ย หา ไส้กรอกไอ้ริปโตหรือไส้กรอกอิเอของสเปนเนี่ยเขากินได้เลยนะคะเนาะมันสุกแล้วแต่ห้ามใส่ทีหลังก็ได้ครับอืมแซ่บๆเนาะ ออกเปรี้ยวๆ อืมเบิ่งกระทะไข่ เออถ้าใส่หญ้า แซฟฟรอนลงไปนะคะเนาะ หญ้าแห้งๆนี่แหละหญ้าที่มันเป็นสีเหลืองแล้วก็หอมแพงอีพี่น้องในซ้ำนี่ก็ร้อยกว่านี่ร้อยสองร้อยนี่ค่ะ บางทีก็ขายแพงแพงมัน มันเป็นอย่างที่แพงค่ะแค่ไปหาปลูกในบ้านเฮาพี่น้องเจ้าขาปลูกในเด้อ ใครอยากรู้บ้านเป็นอย่างที่แพงแท้ ให้มันแห้งไปตอนนี้เฮาก็สิใส่น้ำสต๊อกนะคะเนาะ น้ำสต๊อกของเฮาก็มีค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ให้ไก่มันสุกได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นบ่คะสีมันก็สีเริ่มเหลืองงามนะคะเนาะ คันถ้าบ่ได้ใส่อันหญ้าอันนี้หรือ ถ้าใส่ผงขมิ้นแทนก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ตอนแรกยายเปิ้ลสิใส่ผงขมิ้นแทนนั่นล่ะปานนี้พอดี คุณสาไปเห็นมันบ่แพงปานใดก็เลยได้ซื้อมาค่ะพี่น้อง นั่นก็สิเป็น ของเขาโดยตรงอรรถรสนะคะ เดี๋ยวค่อยสิใส่เกลือนะคะเนาะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ ไม่ต้องมีเครื่องอะไรมากมายนะพี่น้องเจ้าขาเราใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือนะคะเราไม่ต้องใส่ซีอิ๊วคงซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่แค่น้ำสต๊อกน้ำใส่ น้ำซุปของเรานะคะ เห็นบ่ค่ะ มันก็สิหวานออกจากหัวหอมใหญ่เฮานี่แหละค่ะ เบิ่งอีกนะคะ ใส่พริกไทยลงไปน้ำนะคะพริกไทยค่ะพริกไทย ดำขาวได้หมดเลยค่ะพริกไทยเจ้าค่ะ เฮาก็สิเอาข้าวเม็ดข้าวลงไปในนี่เลยค่ะเนาะ แล้วก็สิตักไก่ออกจักหน่อยก่อนไก่ค่ะมันหลายโพด จ้ะเฮาเอาข้าวเทใส่เลยค่ะบางคนอยาก บางเที่ยเฮาเอาข้าวแบบเฮาหุงก่อนก็ได้นะคะอันนี้ข้อยเฮ็ดแบบสูตรของ กะเอานะคะเฮาใส่หลายมันก็สิพูนเนาะค่ะเนาะกะเอา ข้อยก็บ่กล้าใส่หลายค่ะเบิ่งก่อนเด้อ นะคะ บางคนเขาต้องกะเอานะคะว่าคนสี่คนเท่าใดหม้อเฮาใหญ่ปานใด อันนี้เขาตักไก่ตักอันหยังออกหน่อยนะคะเด้อ แล้วเฮาก็ กะเบิ่งนะคะเนาะคิดว่าพอแล้วค่ะส่ำนี้พอดี กะเอานะคะพี่น้อง คือเฮาหุงคือต้มข้าวต้มบางเที่ยเฮาก็ต้มหลายไปเนาะอันนี้อาจน้อยไปหรือหลายไปเขาก็บ่ทันได้รู้ได้เด้อ จะใส่อีกหน่อยหนึ่งก็แล้วกันพี่น้อง กระทะข่อยน้อยพวกกระทะแม่ย่ากับปู่ ใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ อ่ะ พอแล้วล่ะ คิดว่าพอพี่น้อง จริงๆแล้วเฮาหุงข้าวก่อนแล้วเฮามาเฮ็ดเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าข้อยอยากเฮ็ดแบบคือพวกสเปนมันเฮ็ดกันนะคะเนาะบางคนว่าข้าวมันสิสุกอยู่บ่ตอนแรกเขาก็บ่รู้ได้ว่าข้าวมันสิสุกแต่ว่ามันก็สุกของเขาเด้อพี่น้อง อืม เอาวันนี้ข้อยก็สิเพิ่มน้ำสต๊อกนะคะเนาะ พอเฮาใส่ ข้าวเฮาต้องเพิ่มน้ำนะคะเนาะน้ำ น้ำซุปเฮา ใส่ไปโลดค่ะเพราะว่าเราต้องเติมเรื่อยๆค่ะน้ำเราเติมเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง มันก็สิใช้เวลาแหน่ถ้าเรา ต้มข้าวคานี่เนาะค่ะ คนให้มันเข้าเข้ากันเนาะค่ะเนาะ คนให้มันเข้ากัน อันนี้บ่ได้ใส่ข้าวสเปนนะคะนะ ข้าวสเปนเม็ดปุ่มๆคือข้าวญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าเราเอาข้าวหนึ่งเฮ็ดก็ได้ค่ะ คิดว่าพอค่ะข้าวนี่พอดีแม่ย่ากับปู่ก็บ่กินหลายดอก โดนเติบด้วยค่ะพี่น้อง ใส่เกลือซื่อๆนี่แหละค่ะ ชูรอกชูรสเราก็บ่ต้องใส่นะคะเนาะให้เป็นคือของสไตล์เขาแล้ว น้ำซุปเราต้องใส่เรื่อยๆนะคะแล้วน้ำซุปเนี่ย อันนี้ก็ใส่อีกค่ะเพราะว่าเราหุงข้าวเราก็ใส่น้ำอยู่แล้วเนาะ น้ำซุปไก่นะคะเนาะ ซุปไก่ซุปเนื้อน้ำเปล่าก็เฮ็ดได้หมดค่ะแทนกันนะคะนะพี่น้องเจ้าค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ พวกพี่พวกผักลงอีกเนาะค่ะเนาะกำลังสิเป็น paella แล้วของยายเปิ้ลแล้ว อ้าวค่อยก็ปรุงน้อยๆอีกนะคะเนาะแล้วใส่พาปริก้านะคะพาปริก้าที่ แบบนี้แบบอบมานะคะมันมีแบบสดกับไม่สดนะคะอันนี้แบบ พาปริก้าแบบเผาแล้วนะคะ พาปริก้ามันเป็นพริกที่บ่เผ็ดหรอกค่ะพี่น้องสีสันหอมมันหอม เอ่ออรรถรส ค่ะรออีกสักพักนะคะรอให้ข้าวสุกก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนมันสุกค่ะ ต้องหาฝามาปิดด้วยนะคะ จ้ะเราก็มาปิดฝาไว้ก่อนนะคะพี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกนะคะ เราต้องคอยเปิดเบิ่งนะคะเนาะแล้วก็เราก็ต้องคนนำ เราต้องเบิ่งว่าน้ำข้าวเราสุกบ่เราก็เติมน้ำซุปเรื่อยๆนะคะเนาะ อันนี้คือวิธียากแน่เด้อค่ะเด้อแต่เราอยากเอาเร็วนี่คือว่าเรานี่หุงข้าวไว้เลยค่ะแล้วก็เราเอามาใส่ แต่ว่าอยากเฮ็ดแบบนี้ค่ะแต่ก่อนฉันก็บอกว่าเอ้าข้าวมันสุกได้จั่งใด ก็คือจั่งเราหุงหม้อล่ะค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวเราเติมน้ำเรื่อยๆนะคะพี่น้อง หญ้าอันนี้แพงก็จริงเนาะค่ะเนาะอิหยังเขาเอิ้น saffron saffron อิหยังเขาก็เอิ้นบ่ถูกดอกเนี่ยนี่นี่ ข้อยใส่แค่ครึ่งหนึ่งค่ะ เออข้อยเพิ่งเห็นหญ้าอันนี้แพง เออ ปิดไว้ก่อนค่ะปิดไว้ก่อน มาคนเบิ่งกันนะ จริงๆแล้วเขาว่าสิหุงไว้หุงข้าวแล้วก็ใส่แต่ว่าเขาอยากเฮ็ดแบบคือสเปนเขาเฮ็ดแต่ว่าข้าวสเปนก้อนใหญ่ๆน่ะมันสุกเร็วกว่านี้มั้ง อันนี้ข้าวอเมริกาเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นข้าวหอมมะลิเฮาแต่ข้าวหอมมะลิเฮาก็สิสุกเร็วแล้วล่ะ ข้าวอิหยัง long grain rice ของอเมริกา เอามาลองเบิ่งค่ะ เห็นหมู่เฮ็ดให้กินก่อนกลับสเปนนะคะเนาะ ติดใจค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ถั่วพีลงไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ ใส่ถั่วพีลงไปเลยค่ะ โอ้ยถั่วพีก็ล้น พี่น้องค่ะถั่วพีก็ล้น ใส่หลายโพดบ่นี่อีเพิ่น ถั่วพีหรือว่าถั่วลันเตานะคะ เม็ดถั่วลันเตาเฮาค่ะ ใส่ลงไป สีก็สีสีสันน่ากินเข้าไปอีกค่ะ ปิดฝาไปอีกน้อยนะคะเนาะยังไม่สุกดี แล้วเราสิมาใส่ไส้กรอกปิดท้ายตบท้ายนะคะ ไส้กรอกของสเปนมันสุกอยู่แล้วนะคะพี่น้องเจ้าค่ะ อันนี้สลับสี่คนนะคะเนาะ เฮ็ดสลับสี่คน เฮาดัดแปลงได้หมดซุอย่างล่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกอีกจักหน่อยกันเด้อ เพราะว่า ข้าวแล่ทันได้สุก แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันตอนจบนะคะเนาะ ตอนเฮ็ดแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้เราสิมาใส่ไส้กรอก อ่าของสเปนนะคะเนาะ สเลปโซอีหยังเขาเอิ้นนั่นนะคะ ใส่มือเฮานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ มักหลายใส่หลายนะคะเฮาใส่หยังก็ได้ค่ะ ใส่กุ้งใส่หอย นี่ค่ะเฮารู้ว่าข้าวเฮาใกล้สุกแล้วเฮาใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าไส้กรอกนี่มันกินดิบได้เลยค่ะ มันสุกแล้วมันเป็นสโมกไส้กรอกนะคะพี่น้องเจ้าค่ะ นี่นะคะสีสันงามเลิศเลอ เวอร์วังค่ะพี่น้อง จะปิดฝาไปอีกจักหน่อยนะคะเนาะ สวยปะค่ะ สวยไหมคะ จ้ะเฮาก็โรยลงไปด้วยพาสลีย์นะคะเนาะ พาสลีย์บ่เป็นผักหอมป้อมนะคะเด้อเฮาอยากใส่ผักหอมป้อมก็ได้นะคะเด้อ ข่อยโรยลงไปด้วยอันนี้ค่ะ พาสลีย์ หลายไปบ่นี่ ค่ะ ไส้กรอกก็อยู่หั่นน่ะสวยงามบ่ค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะพี่น้องเจ้าค่ะเขาจะกินกับ Indian curry นะคะเขาอยากเสริมอาหารไปด้วยอีกค่ะ ซื้อ Indian curry มากินกับค่ะ สองแบบค่ะ Indian curry Indian curry Indian curry ค่ะ โอเค บ๊ายบาย Thank you for watching ขอบคุณนะคะที่ที่ดูค่ะ Thank you.